เฮียนเฮียน ไก่ไปเปล่า
นู่นเลยนู่นนู่นนู่น
เออ มุมนี้นะครับผม เออ ย่ายป่อนเนี่ยได้บ่ย่ายเขาได้บ่
ผมกล้าเข้าตรงนี้
พ่อใหญ่เอ้ย
เออพ่อใหญ่เออ
ลงลงลงมาลงมาป่อน ป่อนแป้งก่อนไว้ป่อน
ป่อนมันเกี่ยวก่อน
มัน มันแก้วก่อนไว้ลงมา
นะถ้าเราอยู่ตรงนี้
อืม
เนี่ยมุมนี้
เออ
เอา ขึ้นบ้านไม่บ่
เดี๋ยวได้หลบก่อน
ขึ้นบ้านไม่เละน่ะหลานนั่นแหละ หลาน ลูกน้องสาว
ได้ทุกหลัง เนียนเป็นบ้าน ห้องกว้างดูว่าง
อ๋อ
มาก่อนมันแก้วเจ้า ก่อนมันแก้ว
อันนี้แกะ
กลาง
อาหารเขาเขา โยนใส่ใส่ตะกตาให้แน่ครับนี่
ผมกล้ายันมันห่วงลูกเนาะ
อืม นี่ครับผมแม่บินครับผม
คุณโยนใส่ตะกร้า
นี่ครับ ใส่
อืม
ตะกตานี่ครับ
เก็บใส่กระตา
เออ
ฮะ
พ่อใหญ่ก็หูหนวก
ถ่ายรูป
เอามา
ได้น่ะ เป็นปีมีหูหนวก
ผมบ่กล้าผมบ่กล้าเขายันมันห่วงลูกนี่ให้ผมเป็นลูก
อืม ขอบคุณแม่เบนนะครับแม่เบนยาภาครับผมเมตตามันแก้วให้สาวเฮียนนะครับสองถุงครับผมนี่ครับ สาวเฮียนอยู่นี่ครับผม ขอบคุณแม่เบนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับแม่เบนครับขอบคุณครับ
นอนแล้ววะแม่มันทันนอนบอก ตาเบลอบ่ทันนอนบ่เบิ่ง
เออ อยู่กับบ้านสาวเฮียนก่อนนะครับผม เพิ่มเติมผลไม้ให้สาวเฮียนได้นะครับเออนะ
อืม
ยกเขอไปเลยเออวางยังสั่นแหละครับเออนะ
วางน้ำผึ้ง
อ่าแมน นั่นแหละครับจังสั่นละ เออให้กินจังสั่นแหละคือ
<laughs>
เออกินน้ำกระตานั่นแหละเรียบร้อยครับแม่เบนครับผม
เรียบร้อยแล้วครับผม
สาวเฮียนครับผม อืมให้กินจังสั่นละ
ได้มีแล้ว
บอก <laughs> เก็บขยะจ้ะ มันนอนหมูสงสัยมันท่านนอนหรอกเกือบเดือนพุ่นแล้ว
บ่แม่ แม่นมันทันนอนหรอก
แต่ แต่ลูกมันนอนแล้วล่ะ
ลูกมันนอนอยู่
แต่แม่บ่ทันการนอน
มันลุกวังนึงนี่มันนอนขึ้นเบิดลูก
แต่แม่บ่คานอนดอกย้านทับลูก
แต่กล้าบ่ แม่เขาบ่หานอน
อืม ยายได้นอนบ่ยายน่ะนะ
ยายยังนอนอยู่
ได้นอนบ่ยายเนี่ย
ยายกับเขาหอดหกทุ่มกับไปนอนให้เขาเผาต้นห้าทุ่ม
อื ม ต้องมีคนเฝ้าตลอดเด้เนาะ
ประมาณเออ
ต้องเบิ่งตลอด
เขาไล่เขาไล่ใส่ท้องนะ
อืม
ยายกับเผาอยู่พี่กับตา
อืม
โหมัน
กัน
ดุนๆไป ยันลูกมันแม่มันสิหลับกลางอากาศทับลูกเด้
อืม นั่นแหละ
อืม
เนาะ
นี่ยายกะ
เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้นอนหลายคืนนี้มันสิหลับกลางอากาศ
ยายมันนอนหลงเนาะ
อืม
ยายมันหลงลูก ลูกก็นอนนอนแต่แบบนั้นวะพ่อแม่มันสิไปหานอน
อืม
ก็นอนแต่น้ำเอิกใส่พอ
เมตตาได้นะครับผม เมตตาผลไม้เมตตายาให้สาวเฮียนได้นะครับผมสาวเฮียนกินนะครับผม ตอนนี้อยู่บ้านสาวเฮียนนะครับผม
สะดือบ่ทันแห้งกำลังแห้ง เด็กน้อยสาวเฮียน เติมให้สาวเฮียนได้เด้อคุณแม่มีหญ้าเด้อ ก็ กล้วยข้าวโพด มันแก้ว หญ้ากล้วยข้าวโพดมันแก้วครับ ดูนอนดูนอน
อยู่บ้านสาวเฮียนนะครับแม่แม่ เข้ามาเพิ่มเติมผลไม้ให้
ตูน ใส่ทองมองหาแล้ว
สาวเฮียนได้นะครับผม
หกมือเลยบ่ห้าหกมือเลย
เดี๋ยวอาทิตย์นึงมือนี่แหละฮอดมือออกเขานี่ วันศุกร์เขาออกมือนี้มันก็วันศุกร์
หลับอีกแล้วหลับอีกแล้ว ตก หลับอีกแล้วนอนหลับ
เอา
นอนหลับไม่มีลูกช้าง
คือนอนหงายแท้
ตื่นแล้ว มันเอียงเกินหัวมันลง มันต้องเอาหัวขึ้น
หนูกินด้วยหนูกินด้วยหนูกินด้วย หนูกินด้วยนะครับผมเมตตาผลไม้ได้นะครับผม เมตตายาเมตตาผลไม้ให้สาวเฮียนได้นะครับกับลูกของเขา ลูกสาวสื่ออย่างนะ
ลูกสาวคือ
จันเพ็ญว่าแมน
กิ่งกิ่งกิ่งทอง
กิ่งทองอ๋อ กิ่งทองครับผมลูกกิ่งทองครับแม่จันเพ็ญ
วันเพ็ญ
แม่วันเพ็ญ
วันเพ็ญ
ลูกกิ่งทอง
วันเพ็ญกิ่งทองครับผม เมตตาได้นะครับผม สาวเฮียนนะครับผมสาวเฮียนครับผม
รับแล้วรับแล้ว
พี่
เอียง
ติ้งโอ้โหตักแม่เลยโอ้อะไรจะน่ารักแท้
ตรงนั้นมันหัวมันลง
หามุมก่อนค่ะโอ
หัว้มันลงตรงนั้น
โอ้ยกขาได้สูงเท่าหัวเลย
มันต้องเอาหัวไปฝั่งนู้น อืม
แน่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 
ต้องอีกข้างนึงข้างนี้หัวลงอยู่ดี
อติอติอติเออเออเออ
อืมอ่ะหัวขึ้นอยู่
โอ้ ขันมืดแล้วก็เอาเอาออกเลยก็ได้ครับกระตานะ ขันมืดเอาออกเลยครับ เท่เลยก็ได้ครับเหลือเออนะ
อืม
เออ เก็บไว้
ตื่นแล้วเออเปลี่ยนท่าหน่อยเออ เปลี่ยนท่าเออนั่นแหละ
เราก็หานอน
อันนั้นมันหัวมันลง
หัวสาก
บังให้ลูกน้อยวะ <laughs> บังแดดวะ
เด็ดทอง
หันมานี่เร็วหันมา
อ่ะมิมมิมมิมเอา
ตกใจตกใจ
เมตตาได้นะครับ สาวเฮียนแม่วันเพ็ญครับผม สาวเฮียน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  อะเฮียน เมตตายาเมตตาผลไม้ได้ครับผม อยู่กับ แม่วันเพ็ญหรือสาวเฮียนนะครับผม สาวเฮียนครับผม สาวเฮียนนะครับผมเอาลูกแรกของเขานะครับผม อ่ารั้วพังครับผมโอ้ รั้วพังกำลังซ่อมแซมอยู่ครับผม ออกสองวันแล้ว <laughs> ออกไปเล่นสองวันแล้วครับผม กำลังทำรั้วให้ใหม่ครับผม อืม อืม <laughs> น้ำนมเยอะไหมก็
เยอะเลยครับแม่
เยอะเลยครับผม
กำลังแบบนู่นอ่ะใต้ท้องอ่ะมีแต่น้ำนม
อืม
ใส่ตัวไฟเอาครับ
บ้านสาวเฮียนนะครับผมเข้ามาพูดคุยมาให้กำลังใจได้นะครับผม บ้านสาวเฮียนนะครับ เมตตาได้นะครับผลไม้หญ้าสวยๆได้เลยนะครับผม ให้สาวเหียนได้นะครับผม
เหงื่อแตกฮะกินกาแฟ
นี่อย่าง เอาเลย